สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC นะคะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องแมวเหมียวคนเดิมนะคะเนาะ มื้อนี้เราก็มีแนวทางเด็ดๆเนาะของ FC นัดนะคะเนาะ ก่อนจะไปรับชมนะคะเนาะ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะคะเนาะ ไม่มีเจตนาอื่นใดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเนาะ เขียนให้เลยนะคะเนาะ เนาะ FC นัดนะคะ ให้แนวทางเรามานะคะ FC นัด FC นัดเนาะค่ะเนาะ เนาะ FC นัดนะคะ ให้แนวทางมานะคะเนาะ สำหรับสถิติของ FC นัดนะคะ งวดที่แล้วก็หลุดนะคะเนาะ เนาะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ เราไม่รู้ว่าจะออกอะไรลูกกลมๆนะคะเนาะ เนาะพี่น้อง ตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของ FC นัดนะคะเนาะ เด้อพี่น้อง เนาะ บางคนก็อาจจะ 38 03 08 อะไรอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ เนาะ แนวทางของ FC นัดนะคะเนาะ แล้วก็มีนะคะเนาะ กลับหัวด้วยนะคะเนาะ เลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกันนะคะเนาะ เด้อพี่น้อง นะคะเนาะ FC นัดนะคะ ขอบคุณ FC นัดด้วยนะคะ ที่ให้แนวทางของเรามานะคะเนาะ ตัวเน้นเด้อพี่น้อง FC นัดบอกตัวเน้น เน้นตัวนี้นะคะเนาะ นะคะเนาะ เนาะ นี่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีก็แล้วกันนะคะเนาะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแมวเหมียวคนเดิมไว้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเนาะ เนาะ นี่แนวทางของ FC นัดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้แนวทางเฮามาเฮาก็เอามาแบ่งปันนะคะเนาะ เนาะ ใกล้แล้วนะคะโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ